กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าแล้วพี่น้องนี่เอาพ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมก็ตำกุ้งแล้วก็หมึกตำทะเลรวมกันว่าได้พี่น้องกุ้งหมึก
รวม สามสหาย
แล้วก็หอยพี่น้องสามสหายพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
อย่างละครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผักเอาก็มาเป็นส่วนคือเก่าพี่น้องมาแตงมะเขือพี่น้องแคบหมูน้ำพี่น้องเอ้า
ผักสลัดก็มีพี่น้อง
แตงก็มี
ก่อนสิกินก็
เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะเอา ลงมือเอา
เป็นกำลังใจ
เวลาเลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้อง
สาวในกับพ่อครัวหน่อยเถอะพี่น้อง
มีแคบหมูนะเอาลุย
เอา
เวลาเลิกการเลิกงานใส่มือดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะถนัดนะ
เอามา เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปนำกันเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี ซื้อเอาข้าวเหนียวแต่เนี่ยตำเองพี่น้องซื้อมาแล้วก็ตำเอง
ตำสามสหาย
ไว้ จำเพื่อพี่น้องเลยพี่น้องมามากินข้าวเหนียวก่อน แซ่บแบบ
แบบ เบอร์ครับ
มันมีปอครัวว่างพี่น้อง
บรรยากาศเลิกการเลิกงานคือเก่าไปหน่อย บรรยากาศยามเย็นๆ
ฝนจะตก
มื้อนี้แปลกกับพี่น้องหนาว มืดคนทั้งวันมาแล้วมื้อนี้เนาะ
ขนาดมื้อนี้สนายเฮ็ดงานก็ว่าฝนจะตกบ่ตกเถอะฮ้อน มืดครึ้มอยู่หั่นน่ะ แคบหมูหัว
กรอบโพดโพแคบหมูกันพี่น้องนะ ฟันจะหลุด
<laughs> เลิกงานปุ๊บกับ พ่อครัวก็ไปซื้ออันนี้พี่น้อง
ตำทะเลรวมตำสามสหายพี่น้อง รวมกันเข้ากันก็ดีพี่น้อง
ลงนก
กับยามแลงเสียงนกเสียงเจ้าพี่น้อง
กุ้งพี่น้องกุ้ง
มีกุ้งมีหอย มีปลาหมึกพี่น้อง
สามสหายแซ่บ
สามสหาย
ให้มันตีกันนะพี่น้อง โอเค เขาเอิญมาเคลือยัง
บรรยากาศ
เพื่อได้
ยามแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย การเลิกงาน หาอยู่ในกินพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะ
เป็นแบบนี้พี่น้อง เวลามันแซ่บ ห่อลูก มาพี่น้องมา
กุ้งกะโลกว่าจะรุ่งไปหน่อย พอดีพอดี
พอดีกิน เอาบ่ ไม่เกินยัง
แคบหมูเจ้าเนี่ย พันบ่ดีพันรุดเลยพี่น้องแกง กรอบพัก
ถ้าสาวในเลิกงาน5 โมงกับสาวในจะอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อัดคลิปให้พี่น้องชมเนาะ บางเทื่อก็สาวในว่างแน่บ่ว่างแน่ก็ให้ประครัวนะ
ช่วงนี้มันว่างเนาะพี่น้อง เลยลงคลิปอยู่มือพี่น้องเอ้ยว่างๆแน่นะ ช่วงหลังๆมันไม่ค่อยว่างเนาะ
งานมาหลายพี่น้อง
ถ้าเมื่อใดไว้ลงคลิปอาจจะได้ว่า บ่ว่างพี่น้อง
สาวในก็เป็นลูกน้องเขานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำบางเทื่อก็ว่างก็อัดคลิป ถ้าเราเลิกงานเนาะปะ เลิกงาน5 โมง บางเทื่อก็เลิกดึกก็ได้อัดพี่น้อง บ่ลงก็ยันพี่น้องคิดถึงเนาะคิดฮอด มาแกงครับ คำนี้ยัง ตัวบุญเข้าอ่ะ
คักพี่น้องเมนูนี้
สุดยอด
สมชื่ออยู่สามสหาย เข้ากันได้ดีพี่น้อง น้ำปลาร้ากัน เต็มคักเรา ຄັກພີ່ນ້ອງ ວັນຫຼັງຢ່າຫາທໍ່มาดูดเอาแล้วพี่น้อง เอาไปอ่ะ มันหลาย
หาท่อแบบใด จะหาให้ มีท่อประปา
แซ่บๆพี่น้อง
มันนี่แปลกว่ะ ผักขม หอยพี่น้องหอย
น้ำตำก็เข้มข้นพี่น้องเว้ย เมนูง่ายที่สุดแล้วพี่น้องเมนูตำเนี่ย มันเป็นเมนูหลักของช่องพี่น้องเว้ยตำเนี่ย แล้วก็เป็นเมนูที่แซ่บของช่องด้วย
อืม เข้าใจปะ
ตัวพี่น้องเว้ยแซ่บแซ่บ ความแซ่บมารวมอยู่นี่สามสหายเนี่ย
อืมนี่จ้ะ บ่เผ็ดเนาะ <laughs> ดูบะ
หมดแล้วพี่น้อง
เออเครื่องเทศ
ผัก
เหลือพักนิดหน่อย
แกงกันยังเหลืออยู่พี่น้อง
เหลือห้า เหลือหกหมู
เอา
ครอบครัวว่าบ่เผ็ดแต่ข้างในเผ็ดพี่น้อง
พอดีหมดพอดีพี่น้อง
เนาะ ลาพี่ลาน้องเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ หมดคือเก่าพี่น้องยังเหลือแต่ผักเนาะพี่น้องนี่ก็ยังแต่เครื่องเทศเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ FC เด้อ ขอบคุณกะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลได้พี่น้องเด้อเอา กราบสวัสดีสบายดี
สวัสดี